สวัสดีครับ ผมนายเชษฐ์สิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้ยังคงอยู่กับฟังก์ชันที่ชื่อว่า getStaticProps นะครับ เอาล่ะมันจะมีเขาเรียกว่าเหมือนกับ notice อยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นจุดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะไอ้เจ้าตัว getStaticProps เนี่ย ถ้าเราอ่านจากในเอกสารดีๆเนี่ย เราจะพอเข้าใจว่ามันจะถูกเรียกเพียงแค่ครั้งเดียวตอนจังหวะที่เป็น build runtime ดังนั้นเนี่ยบางคนอาจจะมีการทดสอบโดยการเหมือนกับ generate นะครับเขาเรียกว่าค่าที่เป็น dynamic ดู แล้วลองดูซิว่าทุกครั้งที่มีการยิง request เนี่ยมันเปลี่ยนไหม ซึ่งผมก็ทำการทดลองดู ก็ปรากฏว่าเปลี่ยนทุกครั้ง คราวนี้ก็เลยมาอ่านเอกสารดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีคำว่า run on every request in development mode คือเนื่องจากตอนที่เรา run เนี่ยมันเป็นโหมดที่เป็น development mode นะครับ ถ้าเป็นโหมด development เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยจะถูกเรียกทุกๆ ครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะ run อยู่บน production เนี่ยมันจะไม่ถูกเรียกทุกครั้งนะครับ เอาละอย่างนี้เราก็ต้องมาทดสอบกันละสิครับ ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ทำการมาที่โปรเจกต์อย่างนี้นะครับ คราวนี้ไอ้ข้อมูลตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามัน fix คงที่นะครับ มัน fix คงที่ เพราะมันเป็นลิงก์เดิม ดังนั้นผมจะทำการเพิ่มข้อมูลใหม่ชุดหนึ่งนะครับ ก็อาจจะตั้งชื่อว่านะครับ dynamic แล้วกัน dynamic นะครับ data นะครับ แล้วก็ผมให้เป็นลักษณะข้อมูลง่ายๆครับ ก็อาจจะเป็น ผมคิดว่าน่าจะเป็น Data ธรรมดาเลยนะ ก็อาจจะเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ให้เป็น match นะครับเอาให้เป็น random ดีกว่า เป็น random data นะครับ random เลยนะครับ แล้วก็ให้เป็นของ match dot random ครับ แล้วก็ทำการวงเล็บนะครับ ผมทำการ convert ให้เป็น string แล้วกัน โดยการ to string นะครับ โอเค แบบนี้ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ผมจะลอง span ดูนะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ให้เป็นคำว่า random นะครับ แล้วก็ data ด้วย แล้วผมก็จะทำการเอาค่าเนี่ยมาแสดงดูนะครับ ดูซิว่าผมจะเห็นค่า random ไหมนะครับ ก็ refresh ดูครับเอาล่ะผมจะเห็นค่า random ทุกครั้งที่ผมมีการกด refresh แล้วคุณก็จะเห็นว่านะครับค่า random ผมเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งมันไม่ค่อยเข้ากับกรณีที่เป็นหลักการที่บอกคือมันจะต้องถูกเรียกครั้งเดียวตอนจังหวะที่เป็น build time ถูกต้องป่ะเวลาเรา refresh เนี่ยมันก็ไม่ควร generate เข้าใหม่ นั่นแหละก็คือหมายเหตุที่มันเขียนในเอกสารตรงนี้ว่าถ้าเกิดเรารันในโหมดที่เป็น yarn dev นะครับหรือ next dev ก็คือ development mode เนี่ยนะครับตรงนี้จะถูกเรียกทุกครั้งนะทุกๆ request ที่ยิงเข้ามาอันนั้นเราก็คงอยากจะลอง test ดูแล้วแหละว่าเอ๊ะนะครับถ้าเราเล่น production จะเป็นยังไงนะครับเอาละต้องดูคลิปหน้าครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ให้เห็นภาพก่อนว่าเวลาคุณไปรันจะไม่สงสัยว่า เอ๊ะทำไมตรงเนี้ยทุกครั้งที่เรา refresh เนี่ยมัน gen ใหม่นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะลอง build เป็นแบบลักษณะ production ดู ดูซิว่ามันจะถูกเรียกซ้ำหรือเปล่านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ